รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเซียนธุรกิจครับ สัปดาห์นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมครับมาพูดคุยกับทางเลขาธิการ BOI คุณหิรัญญาสุจินัยนะครับว่าชื่อของ BOI ทุกๆคนรู้อยู่แล้วแหละว่าเกี่ยวข้องกับการสนับสนุนการช่วยเหลือด้านการลงทุน แต่เรามักจะได้ยินว่าเอ๊ะมีแต่บริษัทใหญ่ๆ ถ้าเกิดพูดถึง SME ก็ต้องเป็น medium หรือ medium กลางๆ ปลายๆเนี่ยที่เข้ามาขอรับการสนับสนุนจากทาง BOI แต่คุณผู้ชมทราบไหมว่าณปัจจุบัน BOI นะครับมีมาตรการช่วยเหลือเหล่าบรรดาผู้ประกอบการขนาดเล็กไปจนถึงผู้ประกอบการขนาดท้องถิ่นครับ คุณหิรัญญาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณปรัชญาค่ะ
ครับ ณตอนนี้เนี่ย BOI ทุกๆคนได้ยินชื่อแล้วก็รู้จักกันแต่ว่าผมเนี่ยในฐานะที่อาจจะเป็น SME ตัวเล็กๆยังไม่ค่อยรู้ถึงนโยบายต่างๆของ BOI ที่ใช้ในการสนับสนุน SME นะครับอยากจะรบกวนคุณหิรัญญาเล่าให้ฟังสักหน่อยครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะก่อนที่จะไปลงถึงมาตรการนะคะก็อยากจะเล่าให้พวกเราฟังนิดนึงว่าพอพูดถึงเรื่องของ BOI ทุกคนก็จะคิดว่า BOI ส่งเสริมแต่บริษัทใหญ่บริษัทต่างชาติใช่ไหมข่าวจะออกเป็นลักษณะแบบนั้นแต่จริงๆนะคะ ตั้งแต่มีพรบ BOI มาตั้งแต่ปี 2520 เนี่ยจริงๆเราส่งเสริมรายเล็กนะคะเพราะว่าเงื่อนไขอันนี้เงื่อนไขทั่วไปเลยนะที่เราใช้อยู่เนี่ยลงทุนขั้นต่ำแค่ล้านเดียวขอ BOI ได้นะคะล้านเดียว1ล้านบาทเนี่ยคืออะไรอย่างเช่นต้องไปเช่าอาคารสมมุติเรายังไม่มีเงินที่จะไปก่อสร้าง ค่าเช่าเราคิดให้เครื่องจักรก็ซื้อเครื่องจักรรวมแล้วเนี่ย2รายการ1ล้านบาทพี่คิดว่านี่คือเรียกว่าน้อยมากเนาะ
นี่คือน้อยมากๆครับ
ใช่แต่ถามว่าตรงนี้คือส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยทราบนะคะแล้วก็คิดว่า เราเล็กเกินไปเลยไม่มาขอ BOI ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่คิดว่าอันนี้จะถือโอกาสนะคะประชาสัมพันธ์ให้พวกเราทุกคนทราบแล้วก็คนไทยนะคะยิ่งสนับสนุนมีมาตรการพิเศษสำหรับคนไทยด้วยโดยเฉพาะนะคะทีนี้เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่า
โหดีเลยครับ
BOI เนี่ยช่วยทางด้านอะไร ก็ยังมีคนเข้าใจผิดอีกเราให้เงินกู้หรือเปล่า <laughs> ซึ่งไม่ใช่นะคะเราให้เรื่องของสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีนะคะอย่างเช่นเรื่องของว่าถ้าเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยต้องนำเข้ามาเราต้องเสียภาษีถูกไหมภาษีอากรนำเข้ายกเว้นให้ได้ BOI ยกเว้นให้ได้นะคะภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะคือเนื่องจากว่า BOI เนี่ยต้องมีสถานภาพจดทะเบียนเป็นบริษัทจำกัดนะคะซึ่งเราต้องเสียภาษีถ้ามีกำไรถูกไหมเราเสียภาษีในอัตราปัจจุบันก็คือ 20% ตรงนี้ถ้าได้ BOI บางธุรกิจเราก็ยกเว้นให้เลยนะคะ 0% ไม่ต้องเสียก็ตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะนี่คือหลักๆที่สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีที่ BOI ให้
หมายความว่าแทนที่ผมจะต้องนำเข้าเครื่องจักรมาแล้วก็จ่ายภาษีเยอะๆ ถ้าเกิดว่าผมเข้าร่วมกับทาง BOI เนี่ยมีการมาตรการสนับสนุนจากทาง BOI เนี่ยผมก็จะโดนได้รับสิทธิประโยชน์คือไม่ต้องจ่ายภาษีตรงส่วนนั้นเป็นระยะเวลาตามที่กำหนดไว้
ถูกต้อง ใช่ในช่วงเวลาที่เอาเครื่องจักรนั้นนะเข้ามาใช้ในโครงการ
ครับ
กำไรพอผลิตสินค้าไปถูกไหมฮะเอาเครื่องจักรมาติดตั้งแล้วผลิตไปเนี่ยคุณมีกำไรคุณก็ไม่ต้องเสียภาษีในช่วงระยะเวลาที่กำหนด นะคะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าระยะเวลาที่กำหนดคือกี่ปีแล้วมันจะยอดรวมเท่าไหร่บ้างอะไรยังไงบ้าง
อันนี้ก็คือพอมีรายได้ครั้งแรกคือคุณเอาเครื่องจักรคุณต้อง apply BOI ถูกไหมต้องมายื่นคำขอกับ BOI บอกว่าจะผลิตอะไรอย่างหนึ่งสมมุติโอเคเราจะผลิตแก้วน้ำ ต้องยื่นโครงการ คุณจะผลิตกี่ร้อยสมมติกี่ร้อยใบต่อปีเราก็อนุญาตบอกเอาเครื่องจักรเข้ามาติดตั้งนะผลิต100 ใบต่อปี รายได้จากการขายตัวแก้วเนี่ย100 ใบเนี่ยได้กำไรเท่าไหร่นะคะนับจากวันที่มีรายได้ครั้งแรกเลยเนี่ยยกเว้นไปทีนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า เราบอกว่าแก้วเนี่ยเราให้ส่งเสริมบอกยกเว้นภาษีให้สมมติ3 ปีเพราะฉะนั้นกำไรในช่วง3 ปีที่เกิดขึ้นก็ไม่ต้องเสียภาษี 20% สิ่งนี้มันจะช่วยเราก็คือเรื่องอะไรเรื่องของ cash flow ถูกไหมคะเงินลงทุนคุณก็จะแบบเซฟไปได้เยอะอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเจริญเติบโตต่อไปได้ขยายธุรกิจต่อไปได้ค่ะ
ใช่ใช่ ถ้าเกิดนับเป็นรายนะครับยังไม่นับเป็นยอดรวมณตอนนี้เนี่ยรายเล็กรายกลางรายใหญ่อัตราส่วนแตกต่างกันขนาดไหนบ้าง
ก็ ถ้าเทียบคือเทียบไม่เงินคงเทียบไม่ได้เพราะว่ารายเล็กยังไงก็ต้องน้อยอยู่แล้ว
ครับใช่ใช่อย่างไรก็ต้องน้อย ล้านกับพันล้านสู้กันไม่ได้อยู่แล้วใช่
ใช่ทีนี้ถ้าถามว่าถ้าเรามาดู SME จริงๆอะนะคะปีที่แล้วเนี่ยปี 58 นะคะเราอนุมัติโครงการ SME ไทยต้องเป็นไทยด้วยนะเนี่ย ประมาณ165 โครงการนะคะแต่ถ้าเทียบกับสัดส่วนทั้งหมดที่มายื่นขอ BOI เนี่ยก็ยังถือว่าค่อนข้างน้อยยังค่อนข้างน้อยเพราะว่าโครงการที่มายื่นของ BOI เนี่ยเป็นระดับพันกว่าถึง 2,000 กว่ารายหรือ 2,000 โครงการเป็นต้นไปเนี่ยมันก็คือยังตกประมาณสักไม่ถึง 10% นะ แต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ joint venture อีกคืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่าคนไทยนี่ที่ไปร่วมทุนกับต่างชาติ
ต่างชาติครับ
ส่วนนี้ก็ถามว่าก็เป็นประโยชน์กับเราอยู่ดีแต่ว่า165 โครงการนั้นคือเป็นไทยไทยจริงๆไทย5ข้างมากนะคะค่ะ
คุณสมบัติล่ะครับของผู้ประกอบการ SME ที่อยากจะเข้าร่วมมีข้อจำกัดที่ถือว่ายุ่งยากไหมคนก็เลยแบบไม่กล้าที่จะเข้ามาพูดคุย
คิดว่าเหตุผลหลักๆคงต้องมี2ประเด็นนะประเด็นแรกก็คือนอกจากมาตรการของ BOI เนี่ยปกติ SME เนี่ยเสีย ไม่ค่อยกระทรวงการคลังมีมาตรการที่ช่วยอยู่แล้วนะถ้าบอกว่ารายได้ที่ไม่เกิน 300,000 นี่คุณไม่ต้องเสียภาษี เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นตัวกรองอันหนึ่งแล้วว่าถ้าทำปกติทั่วไปด้วยไซส์แบบนี้นี่ไม่เสียภาษีก็ไม่ต้องมา apply BOI ถูกไหมเพราะก็ไม่มีภาษีที่จะต้องเสียเพราะนั้นก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งที่บอกว่ามันก็อาจจะเป็นไม่ใช่
อ่าใช่ใช่ อ๋อ
S S จริงๆ อาจจะ
ครับ
S หรือจะไป
S ไปปลายเลยเคยอยากทำเอ็นนิดนึง
M จะไป M อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือจะเข้ามาหา
ครับ
BOI ได้ อีกประเด็นหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดกันบอกว่าพอเข้าระบบ BOI ปั๊บระบบการตรวจสอบจะต้องมา
อ๋อเข้มงวดขึ้นเพราะคุณก็ต้องเป๊ะแหละคุณเออ
ใช่ไหมคือ ผู้สอบบัญชีต้องมาสรรพากรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าดีไหมดีในการที่คุณจะต้องเตรียมสำหรับคุณจะต้องโตต่อไปถูกไหมทุกอย่างต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายตามระเบียบนะคะลงบัญชีที่ถูกต้องมีบัญชีเล่มเดียวไม่มีบัญชีหลายเล่มอันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าคนที่เป็นทำธุรกิจครอบครัวแต่อยากจะโตแต่มันยังก้ำกึ่งอยู่ก็เลยบอกไม่กล้า
ครับอืมใช่ยังไม่กล้าโต
แต่ว่ามันยังไงมันก็ทำไม่ได้ทำธุรกิจแบบครอบครัวไปเรื่อยๆไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าการแข่งขันนั้นมันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นยังไงคุณต้องได้มาตรฐาน
ใช่ใช่ คุณก็ต้องกระโดดขึ้นมาอีกขั้นแล้วล่ะ
ใช่ใช่นะ
ครับแล้วเห็นแนวโน้มของธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยหรือว่าต้องบอกว่าโตขึ้นมาหน่อย เข้ามามีส่วนร่วมใน BOI เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า
เพิ่มมากขึ้นนะคะ เรียนว่าเรามีมาตรการเฉพาะเลยนะสำหรับสนับสนุน SME ไทยนะคะอันนี้เราก็ผ่อนคลายเงื่อนไขตะกี้ที่เรียนบอกว่าขั้นต่ำ1 ล้านบาทเนี่ยเราลดผ่อนให้เลยเหลือ 500,000 นะสำหรับ SME ไทยนะคะต้องเป็นขอให้เป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยเพราะอยากจะช่วยคนไทยจริงๆเนี่ย แค่ 500,000 บาทนะขอ BOI ได้นะคะแล้วก็เรื่องของเงื่อนไขอย่างพวกเครื่องจักรเนี่ยปกติเราบอกว่าโครงการปกตินะคุณต้องลงทุนใหม่เลยเครื่องจักรต้องซื้อใหม่ทั้งหมดเลยแต่บอกว่าโอเค เงินเขาก็ยังน้อย ขีดความสามารถก็ยังทั้งนั้นบอกว่าเอาเครื่องจักรที่คุณมีอยู่เดิมเนี่ย เอามาใช้ได้บางส่วนนี่ก็คือผ่อนคลายและผ่อนคลายจากเงื่อนไขปกติก็จะช่วยเขาค่อนข้างได้เยอะนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งแล้วสิทธิประโยชน์เราให้มากกว่าปกติคือถ้าขอปกติสมมุติได้ยกเว้นภาษีเงินได้3ปีสมมุตินะคะถ้าเป็น SME ไทย top up ให้ไปอีก2ปี
โอ้โห5 ปีเลย
double อย่างเงี้ยนี่คือวิธีการที่บอกว่าเราช่วยให้แต้มต่อนะคะค่ะ
ใช่ครับ แล้วประเภทของ SME ล่ะครับมีข้อจำกัดไหม
เรามีเลือกกลุ่ม SME ที่คิดว่าคนไทยมีศักยภาพและเลือกทั้งหมดมาทั้งหมด38กลุ่มประเภท
อ๋อไม่ใช่แค่กลุ่ม2กลุ่มนะ 38เลย
เอา 38ซึ่งในไส้ใน38นี่บอกเยอะมากอย่างยกตัวอย่างเช่นพอเราพูดเรื่องเกษตรเรื่องของการผลิตอาหารยกตัวอย่างเช่นเนี่ยนะคะอาหารเนี่ยไส้ในของอาหารมีเยอะแยะไปหมดเลยแต่ถามนี่คือนับเป็นหนึ่ง นะคะอันนี้แล้วเราดูว่าศักยภาพคนไทยเนี่ยมีถูกไหมคะเพราะว่ายังไงเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเราก็เอาผลิตผลของเรานี่มาแปรรูปนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่คนไทยมีความสามารถค่อนข้างเยอะนะคะต้องบอกว่าเป็น ความชำนาญที่ต่างชาติต้องบอกว่าต่างชาตินี่เขายอมรับเลยเรื่อง ฝีมือทางด้าน การผลิตเครื่องไม้เครื่องมือพวก engineering ทั้งหลายเนี่ยทางด้านวิศวกรรมเนี่ยเราเก่งนะเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกทำชิ้นส่วนที่จะไป support เนี่ยพวก supporting industry อุตสาหกรรมสนับสนุนเนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เราให้การส่งเสริมอยู่ในกลุ่มของ SME นะคะค่ะ
BOI มองแนวโน้มธุรกิจตอนนี้ว่าผู้ประกอบการเนี่ยควรจะต้องปรับตัวยังไงบ้างเพื่อที่จะให้ทันกับสถานการณ์ณปัจจุบันยังไงครับ
เราก็พูดกันเยอะนะ ตอนนี้ก็คงได้ยินใช่ไหมคะ Thailand 4.0 Industry 4.0 ก็คือสิ่งนี้แหละค่ะที่เราบอกว่าคือประเทศไทยมันอยู่ระหว่างกลางเราก็พัฒนามาขึ้นระดับหนึ่งละ
ใช่ ใช่ครับ ครับ
ขณะเดียวกันว่าเราจะก้าวให้มันมีเทคโนโลยีสูงขึ้นไปเนี่ยเราก็ไม่มีต้องยอมรับบางเรื่องเทคโนโลยีเราก็ยังไปไม่ถึง ต้นทุนของเราก็แพงขึ้นเราจะมาผลิตสินค้าเหมือนเดิมๆก็สู้ไม่ได้กับประเทศข้างๆข้างบ้านเราก็สู้ไม่ได้อีกมันก็เลยเหมือนกับว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีให้เราขยับขึ้นไปได้
ไม่ได้ละ อืม ครับ
BOI ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราใช้เรื่องของสิทธิประโยชน์เนี่ยค่ะเป็นตัวผลักดันบอกว่าถ้าคุณทำความดีในเรื่องอะไรอย่างยกตัวอย่างมันต้องลงเรื่องของวิจัยพัฒนาเราต้องมีนวัตกรรมมันก็มีค่าใช้จ่ายถูกไหม
ครับ อืม ใช่ใช่ครับ
แต่ถามว่าคุณลงค่าใช้จ่ายไปเนี่ย return คุณจะได้กลับมาไหมกำไรคุณจะได้กลับมา
มันไม่รู้อืมใช่ใช่
มันมีความเสี่ยงมันไม่รู้แล้วก็บอกถ้าอย่างนั้นเราให้สิทธิ์เพิ่มไหมถ้าคุณยอมลงเนี่ยลงเรื่องการวิจัยพัฒนาลงเรื่องนวัตกรรมพวกนี้มีเรื่องของ ฝึกอบรมระดับสูงมีค่าใช้จ่ายตามสัดส่วนนี้เราให้สิทธิ์เพิ่มคุณอีก1ปี2ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช้เป็นวิธีเป็นแบบจูงใจให้คุณยกระดับขึ้นเราใช้วิธีแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราให้กับ SME แล้วก็ผ่อนคลายด้วยยกตัวอย่างเช่นถ้าบอกว่าถ้าเป็นการขอทั่วๆไปคุณมีค่าใช้จ่ายตรงนี้สมมติ 1% ของ SME เราบอกให้เหลือ 0.5% อย่างเงี้ยนะคะ
โอ้โห ครับก็ถือเป็นการช่วยเหลือด้วย
ใช่ใช่
โอ้โหยอดเยี่ยมมากเลยครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อโดยเฉพาะนโยบายนะครับที่เมื่อกี้ทางคุณหิรัญญาได้กล่าวถึงก็คือนโยบายในการช่วยเหลือ
นะคะ ค่ะ
SME นโยบายใหม่ที่เปลี่ยนจาก1ล้านมาถึง 500,000 บาทเนี่ยเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันมากขึ้นครับ
เพราะโลกธุรกิจไม่เคยหยุดอยู่กับที่ พบอีกหนึ่งช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดโอกาสงามๆในการสร้างธุรกิจของคุณ ติดตามความเคลื่อนไหวของธุรกิจ SME อัปเดตทุกเรื่องราว เรื่องเล่าทุกความสำเร็จ เข้าถึงทุกที่ตามติดทุกเวลากับ SME Thailand Channel ทาง YouTube แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
กลับมาต่อช่วงที่2นะครับของรายการเซียนธุรกิจครับเมื่อกี้เราทิ้งท้ายกันเรื่องของมาตรการ SME ใช่ไหมครับจากเดิมล้านมาสู่ 500,000 บาทรายละเอียดของมาตรการนี้เป็นยังไงบ้าง
รายละเอียดอย่างที่เล่าให้ฟังไงคะว่าเราให้แต้มต่อใช่ไหมคะว่าของเดิมได้ถ้าขอทั่วไปได้เท่าไหร่เรื่องของการยกเว้นภาษีเงินได้เราบอกเรา top up ให้อีก2ปีนะคะอันนี้คือมาตรการ SME
SME นี่คืออันแรก
อันแรก
เราคาดหวังว่ามาตรการนี้จะช่วยเหลือ SME ยังไงบ้าง
เราก็คาดหวังให้เขาโตขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะเราเป็นคล้ายๆช่วยลดต้นทุนเขาและให้เขายกระดับมาตรฐานนี่คือสิ่งที่เราคาดหวังถ้าถามว่าแม้จะให้เขาลงทุนเยอะแยะมหาศาลคงไม่ใช่แต่ให้เขาตระหนักรู้ว่าต้องปรับตัวเองและ รัฐมีส่วนที่ไปช่วยเขาบางส่วนเขาก็ต้องช่วยเหลือตัวเองบางส่วนนะคะอีกนิดนึงที่อยากจะเรียนว่าเรา BOI ไม่ได้ช่วยแค่เฉพาะเรื่องของภาษีอย่างเดียวนะเรามีกิจกรรมเรามีหน่วยงานที่จะช่วยดูแลในการที่จะช่วยเขาเปิดตลาดด้วย
ช่วยเปิดตลาดด้วย
ช่วยเปิดตลาดด้วยก็คือเราพานักลงทุนเนี่ย SME ไทยเนี่ยไปดูงานไปออกงานยกตัวอย่างเช่นอย่างที่เยอรมัน หรือแม้แต่ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะคะพวกกลุ่มชิ้นส่วนซึ่งตะกี้บอกว่าเรามีความสามารถเนี่ย คือปัจจุบันนี้ก็ทำอาจจะทำชิ้นส่วนยานยนต์ง่ายๆตอนนี้ ทำชิ้นส่วนอากาศยานได้นะคะคนไทยนะคะบริษัทไทย
โอ้โห
SME ไทยด้วย ถามว่าเนี่ยนี่คือการจุดประกายว่าพอเขาได้เห็นว่าพอเขาไปออกบูธไปงานแสดงสินค้าของต่างประเทศเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าโอกาสของเขามีแค่ไหนและเขาเองเนี่ยเขาจะต้องปรับตัวอย่างไร เรา BOI เป็นตัวกลางที่จะช่วยประสานนะคะนอกจากพาไปดูเปิดหูเปิดตาให้ดูแล้วเนี่ยเรื่องของการ sourcing ตัวชิ้นส่วนเนี่ยเพราะว่า SME ไทยเรามีเยอะมากเลยที่ทำธุรกิจประเภทนี้เนี่ยนะคะเราก็จะจับบริษัทใหญ่เนี่ยที่เขา คนต้องการใช้ชิ้นส่วนเนี่ยก็มาเจอกันเราเรียกว่าตลาดกลางเราจัดเป็นประจำทุกเดือนอันนี้ค่ะก็จะเป็นการช่วย SME ไทยด้วย
เป็นแบบเหมือน business matching มาให้เจอกันแล้วเขาก็แปรรูปเปลี่ยนพัฒนาตัวเองจากแต่ก่อนแค่ชิ้นส่วนยานยนต์มาสู่ชิ้นส่วนอากาศยาน
ถูกต้อง ใช่
โอ้โห
ซึ่งอันนี้ก็เป็นทิศทางของรัฐบาลบอกว่าเราอยากไปสู่เรื่องของอุตสาหกรรม
ครับ
S-curve ใช่ไหมคะอุตสาหกรรมใหม่ๆนะคะเพราะตัวนี้จะเพิ่มมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจค่อนข้างสูงมาก
โอ้ยมหาศาลเลย
ก็เลยบอกเนี่ยค่ะจะช่วยยกระดับแล้วก็เอาเครื่องมือ BOI เป็นตัวช่วยในการที่เขาต้องลงทุนถูกไหม เราก็ไปช่วยลดต้นทุนทางด้านการลงทุนเขานะคะอันก็อยากให้ใช้ประโยชน์นะคะใช้ประโยชน์กับทาง
ครับ
BOI นะคะ
ครับอีกหนึ่งมาตรการก็คือมาตรการสนับสนุน local investment ก็คือ ต้องใช้คำว่ามาตรการสนับสนุนท้องถิ่นใช่ไหมครับอันนี้เป็นยังไงครับ
ท้องถิ่นใช่ อันนี้เป็นมาตรการใหม่เลยล่าสุดที่บอกว่า เราไปพึ่งพิงจากต่างชาติพึ่งพิงเทคโนโลยี มันก็เป็นความเสี่ยงกับประเทศแล้วก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเราคนของเราเราต้องเข้มแข็งทีนี้เข้มแข็งเนี่ยระดับที่เป็นฐานรากจริงๆอีกเยอะแยะเลยที่เป็นชุมชนระดับท้องถิ่นเยอะมากทำยังไงให้เขาโตขึ้นไปพร้อมๆกันเราก็เลยมองบอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเรามีมาตรการไปช่วยเลยไหม เราใช้วิธี2ทางนะคะทางแรกคือตัวเขาเองถ้าเขาอยากโตเข้ามาขอ BOI เราลดเงื่อนไขที่กี้บอกว่า SME ไทย 500,000 เลยเหลือแสนเดียวแล้วนะ
ครับ
เหลือแสนเดียวแล้วนะคะ
จากตอนแรกล้านมา500,000ตอนนี้เหลือแสนเดียวแล้ว
เพราะว่ามันเป็นระดับชุมชนจริงๆใช่ไหมคะอันนี้คืออันหนึ่งแล้วเราก็ให้สิทธิประโยชน์นะคะเพียงแต่ว่าเรามีเป้าหมายนะเราดูว่าสิ่งที่คนไทยมีศักยภาพ2เรื่องเรื่องเกษตรอันนี้ชัดเจน
ครับ ครับอันนี้แน่นอน
อันที่2เรื่องท่องเที่ยว
อืม
เราก็เลยบอกว่าเน้นว่ามาตรการเรื่องของช่วยสนับสนุนมาตรการท้องถิ่นเนี่ยเราเน้นแค่2เรื่องคือให้มีโรงงานแปรรูปพวกสินค้าเกษตรนะคะแล้วก็พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้มีแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆกระจายไปทั่วไม่ใช่ไปกระจุกตัวอยู่แค่บางจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหญ่ๆนะคะสิ่งที่ต้องการก็คือตัวเขาเองเนี่ยที่เป็นชุมชนเขายกระดับเราก็มองว่าถ้าอย่างนั้นเราพวกสินค้าโอท็อปเนี่ยทำยังไงให้ได้มาตรฐานขึ้นมาพอถึงเวลาใช่ไหมพอคนจะมาซื้อของซื้อเยอะก็ผลิตไม่ทันอีกของไม่ได้มาตรฐานคุณภาพไม่สม่ำเสมอถ้ามาเข้า
ก็ผลิตไม่ทัน
BOI เนี่ยมันก็จะช่วยยกระดับเรื่องของการผลิตของเขาขึ้นไปเรื่องของท้องถิ่นนะคะบางทีก็ทำกันตามภาษานะ พวกสาธารณูปโภคอะไรก็ไม่เรียบร้อยนู่นนี่นั่นเยอะแยะถามว่าถ้ามีการลงทุนเงี้ยพัฒนาเรื่องของท้องถิ่นเนี่ยเราก็ให้สิทธิประโยชน์ยกเว้นภาษีให้เช่นเดียวกันทีนี้นี่คือสิ่งที่บอกว่าคนในท้องถิ่นที่เขาอยากลุกขึ้นมาทำเขามาขอได้อีกสิ่งที่เรามองว่า BOI จะเป็นตัวช่วยได้มากก็คือว่าเราให้บริษัทใหญ่หรือบริษัทที่แข็งแรงเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่เป็นบริษัทที่ได้รับการส่งเสริมบริษัทที่รับการส่งเสริมขณะนี้มีอยู่เรื่อง 4,000 5,000 กว่าบริษัทเนี่ยถ้าเขารายใหญ่เข้าไปช่วยจับมือกับชุมชนทำใน2เรื่องนี้แหละค่ะ แต่ว่าเงินเนี่ยเงินมาจากบริษัทใหญ่นะ ถ้าเขาบอกว่าไปช่วยเรื่องของจัดตั้ง หรือยกระดับมาตรฐานการผลิตไปจับมือกับใครก็ได้นะคะ
ครับที่เป็น local
ที่เป็น local เนี่ย เรายกเว้นภาษีให้กับตัวคนที่ไปทางบริษัทใหญ่ใช่บริษัทเล็กไม่ได้สิคะใช้สองทางไม่ได้สิคะใช้ทางใดทางหนึ่ง
อ๋อทั้งบริษัทใหญ่ด้วยแล้วก็บริษัทเล็กด้วย เอา อ๋อใช้สองทางไม่ได้ต้องทางหนึ่งก็คือบริษัทใหญ่หลัก
ซึ่งเราคาดหวังว่า BOI เนี่ยมีส่วนช่วยได้มากในการให้บริษัทใหญ่ไปช่วยเพราะหนึ่ง
อ๋อ
เงินมีเทคโนโลยีมีถูกไหม
ครับ ครบทุกอย่าง
คนที่ในท้องถิ่นเนี่ยอาจจะเทคโนโลยีก็ยังไม่ถึงไม่รู้จะไปหาตรงไหนให้คนที่เขาแข็งแรงเนี่ยมาช่วยแล้วเรายกเว้นภาษีให้กับคนที่เขาแข็งแรงนะคะจริงๆมันคล้ายๆโครงการ CSR ซึ่งปกติเนี่ยบริษัทใหญ่ๆทำกันอยู่แล้วถูกไหมแต่เขาทำอย่างที่เขาต้องการเขาจะไปช่วยใครก็ได้แต่อันนี้เราขอจับมือว่าให้ไป
ให้มาช่วยพัฒนาธุรกิจท้องถิ่น
ช่วย ในสิ่งที่ท้องถิ่นเขาอยากได้ด้วยนะไม่ใช่คุณนึกอยากจะทำก็ทำแล้วบอกว่าท้องถิ่นเขาบอกเขาไม่เอาไปจับมือกันซะแล้วเราก็ยกเว้นภาษีให้กับคุณนะเพราะคุณไปช่วยเขานะคะในสองเรื่องนี้
ครับที่ผ่านมามีกรณีเนี่ยที่บริษัทใหญ่ไปช่วยบริษัทเล็ก เกิดขึ้นมากน้อยขนาด
ตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นยื่นคำขออยู่ระหว่างการเจรจาเพราะว่าเขาต้องไปคุยกับหลายๆที่แต่ว่าอันนี้ชัดเจนแล้วก็คงจะเร็วๆนี้แต่ว่าตัวคนในท้องถิ่นเองที่มายื่นขอ
ครับอยู่ระหว่างกันครับ
BOI นะคะอันนี้ต้องบอกว่าชื่นชมจริงๆเลยนะเป็นแบบผลิตสินค้า OTOP ของตัวเองเป็นครอบครัว
ครับ
พอได้รับทราบมาตรการนี้สนใจลุกขึ้นมาอยากจะให้ได้มาตรฐานนะคะ ที่เราเพิ่งอนุมัติไปที่เชียงราย
อืม
ทำน้ำพ
อ๋ออันนี้เป็นมาตรการ local เลย
ริกตาแดงเนี่ยนะโลโก้เลยในคนเนี่ย
น้ำพริกตาแดงมาขอ BOI
คน ใช่ใช่เป็นทำกันตามบ้านนี่แหละเขาก็มาขอ
เออ ครับ
BOI เขาก็อยากจะปลูกทำให้เป็นโรงงานเป็นกิจจลักษณะเอาเครื่องจักรเครื่องไม้เครื่องมือให้ได้มาตรฐานแล้วก็มีแผนจะส่งออกด้วยอันนี้น่าชื่นชมมากๆเลยนะคะอันนี้ที่เชียงรายอีกโครงการหนึ่งก็ทำเครื่องดื่มว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะที่ประจวบ ลักษณะเช่นเดียวกันก็คือเป็นคนในท้องถิ่นนี่แหละเป็นชุมชนเนี่ยแหละแล้วก็พอรับทราบมาตรการนี้ก็เลยเข้ามาขอ BOI ซึ่งก็เชื่อว่าเราเชื่อว่าจะทำให้มาตรฐานของเขาเนี่ยสามารถที่ไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะสามารถที่จะขายในต่างประเทศได้ด้วย
เขาขอไปพัฒนาจุดไหนของทางบริษัทเขาครับ
ตั้งเป็นโรงงานเลยค่ะตั้งเป็นกิจจลักษณะเลย
อ๋อ
นะคะตั้งเป็นโรงงานเพื่ออะไรเพราะว่าโรงงานมันต้องควบคุมใช่ไหมมาตรฐานเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่างถูกต้องใช่ค่ะเพราะตรงนี้ต้องได้เรื่องของอย.ถูกไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
ครับอืม จะได้ GMP ให้เรียบร้อยด้วย อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้ก็คือเขาอาจจะทำเป็นเหมือนกับอุตสาหกรรมครัวเรือนเล็กๆค่อยๆกรอกแต่ละอย่างจากการจะขอ
ทำเป็นเรือน
GMP ก็ยากเป็นไปได้ยากต้องมีการลงทุนงบมหาศาลพอเขาทราบเรื่องเขาก็เลยมาขอ BOI
ถูกต้อง
แล้วเราใช้วิธีการประชาสัมพันธ์ยังไงครับให้เขาทราบเรื่องเพราะผมแค่ได้ยินว่าเนี่ยน้ำพริกตาแดงขอ BOI สำหรับผมยังรู้สึกว่าโอ้เกิดขึ้นได้ด้วย
BOI ทำงานคนเดียวไม่ไหวอยู่แล้วนะคะเราไม่มีทางที่จะไปลงครอบคลุม 77 จังหวัดได้ เราโครงการนี้นะคะโครงการโดยเฉพาะมาตรการท้องถิ่นเราร่วมมือกับกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะกรมการพัฒนาชุมชนเพราะเขามีรายชื่อพวกนี้ต้องไปจดทะเบียนพวก OTOP นะคะแล้วก็จับมือกับทาง กระทรวงมหาดไทยรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัดด้วยเรามีการจัดสัมมนาเดินสายไปทั่วๆนะคะตามแต่ละภาคแล้วก็อาศัยเครือข่ายนี้แหละค่ะถ้าเขามีข้อมูลว่าใครคนในท้องถิ่นเนี่ยสนใจที่อยากจะลงทุนอยากจะลงทุนเองหรืออยากจะบอกว่าให้เราช่วยแนะนำบริษัทใหญ่ให้ไปจับมือเราใช้วิธีอย่างนี้ทั้งสองอันคุณอยากลงทุนเองก็ได้หรืออยากจะให้เราช่วยเอาบริษัทไปเจอกันนะคะแมทชิ่งกันอย่างเงี้ยเราทำได้โดยผ่านเนี่ยค่ะเครือข่ายกระทรวงมหาดไทย
อืม ครับ สุดท้ายอยากให้ฝากนิดนึงครับกับผู้ประกอบการไทยนะครับโดยเฉพาะ SME ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังฟังเรื่องราวของมาตรการสนับสนุนของ BOI และอยากที่จะเข้ามามีส่วนร่วมกับทาง BOI ครับ
คือก็อยากจะเรียนฝากว่าเราอยู่เฉยๆอยู่ตามที่เคยเป็นไม่ได้แล้วนะคะเราจำเป็นที่ต้องพัฒนาตัวเราเองตอนนี้รัฐบาลมีเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะช่วยเหลือโดยเฉพาะ SME เนี่ยเยอะมาก BOI ก็เป็นหนึ่งนะในเครื่องมือของทางรัฐบาลที่จะช่วยยกระดับมาตรฐานของท่านเพราะฉะนั้นอย่าเสียโอกาสนี้นะคะมาหาเราเราพร้อมที่จะให้บริการนะคะกับทุกท่านโดยเฉพาะ SME ไทยค่ะ
ชัดเจนมากนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราไม่สามารถอยู่เฉยได้แล้วนะครับโดยเฉพาะผู้ประกอบการ SME ถึงเวลาแล้วครับต้องคิดว่าก้าวต่อไปจะก้าวยังไงมีมาตรการสนับสนุนช่วยเหลือมากมายถ้าเกิดว่าใครที่มีข้อสงสัยต้องการการปรึกษาเดินทางมารับคำปรึกษาที่ BOI ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณรัญญามากครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
เพราะโลกธุรกิจไม่เคยหยุดอยู่กับที่ พบอีกหนึ่งช่องทาง แล้วคุณจะไม่พลาดโอกาสงามๆในการสร้างธุรกิจของคุณ ติดตามความเคลื่อนไหวของธุรกิจ SME อัปเดตทุกเรื่องราว เรื่องเล่าทุกความสำเร็จ เข้าถึงทุกที่ตามติดทุกเวลากับ SME Thailand Channel ทาง YouTube แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง
และนี่คือทั้งหมดของรายการเซียนธุรกิจประจำสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะครับทุกๆคลิปเราอัปโหลดอยู่ใน Facebook Fanpage เซียนธุรกิจที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอเลย นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมท่านไหนที่รู้ตัวผู้ประกอบการ SME หรือว่าอยากจะเริ่มต้นธุรกิจนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กธุรกิจขนาดกลางและต้องการที่จะปรึกษากูรูทางด้านเศรษฐกิจนะครับเรายินดีช่วยเป็นตัวกลางประสานให้คุณผู้ชมส่งข้อความมาที่กล่องข้อความภายใน Facebook Fanpage ของเราเลยนะครับว่าอยากคุยกับเซียนคนไหนเดี๋ยวเราจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางช่วยประสานให้กับคุณผู้ชมเองครับสุดท้ายครับขอฝากไว้นะครับเป็นเว็บไซต์ที่ผมเรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวบรวมข้อมูลเพื่อความสำเร็จของธุรกิจ SME ที่ www.smethailandclub.com ครับสัปดาห์นี้หมดเวลาแล้วครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าผมและทีมงานทุกท่านลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ